สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหา ข่าวเด่นข่าวดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว โดนด่าก็ยอมแจ็คไลฟ์สดขนของแม่มาขายช็อตพีคเปิดก้นโชว์กล้อง ขนของในบ้านมาไลฟ์สดขายทุกอย่างนอกจากเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าแล้วหนุ่มแจ็คแฟนฉันยังขนเล่นขนของเล่นออกมาไลฟ์ขายด้วยซึ่งงานนี้หนุ่มหนุ่มแจ็คได้บอกกับแฟนๆที่ได้ดูไลฟ์สดอีกว่าให้ช่วยๆกันหน่อยเพราะอยู่ในช่วงโควิด ขณะขายของอยู่มีคนคอมเมนต์ขอมาให้โชว์ตูดหน่อย เลี้ยงลูกเหนื่อยอยากหัวเราะ แจ็คก็จัดให้เดินไปถอดกางเกงโชว์ตูดให้ตามขอร้องพร้อมบอกพร้อมทั้งบอกถ้าไม่ซื้อนะ กูโดนด่าช่างมันเขาเครียดเรื่องลูกอยู่ คุณกันกันถาวรพร้อมถามว่าเสื้อที่ใส่อยู่ขายไหม แจ็คบอกขายหมด นอกจากนั้นถึงขั้นถอดกางเกงในเอ้ยถอดกางเกงให้เหมือนรูปเสื้อยืด ที่ขายสร้างสีสันให้กับลูกค้าแฟนคลับไปอีก หนุ่มแจ็คถึงขนาดเอาวิกผมแม่มาขายด้วยพร้อมบอกว่าขายวิกผมช่วยซื้อของแม่ผมหน่อยหนึ่งร้อยห้าสิบพร้อมทั้งยังมีเสื้อผ้าแม่มาฝากขายตัวละสองร้อยช่วย เอฟ ซี ช่วย ซี เอฟ แม่ผมหน่อยนอกจากนั้นยังมีแว่นตาของแม่บอกว่า ได้บุญช่วยซื้อแม่ของผม กะเป็นข่าวในช่วงปรากฏการณ์โควิดนะครับสำหรับแจ็คแฟนฉันนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจาก บันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ